อาจารย์จะแวะปั๊มเนี่ยไม่กล้าแวะนะทุกวันเนี่ย
เออ
ลูกศิษย์พออาจารย์พูดอย่างนี้ลูกศิษย์ส่งอะไรมาให้รู้ไหม
อะไรนะ
คอมฟอร์ต100ที่เยี่ยวเอาไว้เยี่ยวในรถอาจารย์ก็ว่ากระบอกน้ำเหรอวะเปิดไปเปิดมาตายหาที่เยี่ยวนี่ว่า
อาจารย์อย่าเพิ่งจิบ
มันจะจิบไม่ได้อะนะ
เกือบจิบแล้วอาจารย์
เพราะทุกวันนี้เป็นไงเวลาเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันเดินจะเปิดห้องน้ำเข้าไปเยี่ยวเนี่ยมันเดินมาทักอาจารย์ขอถ่ายรูปหน่อยกูอยากจะสะบัดเยี่ยวใส่มึงเหลือเกินนะ
แล้วก็กำลังฉี่อยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
มันวุ่นวายไปหมดทุกวันนี้มันแทบจะไม่มีเวลาไปของตัวเองต้องคอยหลบ
ยอด
ลูกศิษย์อาจารย์แนะนำไงอาจารย์ต่อไปเนี่ยอาจารย์ใส่วิกเถอะ มันให้กูใส่วิกเดินเข้าห้องน้ำมึงดูมัน
เอา
แต่เขาก็จำได้ไหมวะ
มันจะจำได้ไหมวะต้องลองดูสักทีหนึ่งอะนะ
ใส่วิกมันก็ได้อยู่ดีแหละอาจารย์
แต่ว่าถือกระโถนไปด้วยก็คือคนก็จำได้เลยนะ
ใช่เลย
เออเนาะ
ทีนี้อีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์ที่อยากจะถามทุกวันนี้บางทีคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่เขาบอกว่าก็ไม่เห็นจะต้องมีศาสนาเลยทำไมจะต้องนับถือศาสนาพุทธคริสต์อิสลามอะไรเราก็เป็นของเราอย่างนี้แล้วคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยเขาจะมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่ามีหลักธรรมอะไรในการ
อ่า อืม
ดำรงชีวิตใช้ชีวิตให้เป็นไปตามครรลองคลองธรรม อย่างนี้บ้าง
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่บอกว่าตัวเองไม่มีศาสนาก็ต้องอาศัยที่พึ่งเหมือนกันแต่มันอยู่ที่ว่าเขาพึ่งอะไรเชื่อไหมบางทีคนไม่มีศาสนาเนี่ยพึ่งทุกอย่างเลยเอาหมดใครชวนไปทำอะไรกูทำ
อืม เอา
เพราะบางทีเขามีความทุกข์อ่ะพระพุทธเจ้าบอกว่าเราทุกคนเกิดมาต้องมีที่พึ่งต้องมีที่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่สามารถเคารพนบนอบได้
ครับ
บางทีเราก็เคารพต้นไม้เคารพปูนเคารพพระพุทธรูปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไปบูชาในสิ่งเหล่านี้เคารพในสิ่งเหล่านี้เพราะเรามีความกลัว
ค่ะ
เราจึงหาที่พึ่งพระพุทธเจ้าบอกว่าแม้แต่สัมมาสัมพุทธะก็มีที่เคารพคำถามคือพระองค์เคารพอะไรพระองค์เคารพพระธรรมพระธรรมคือหลักสัจจะความจริงของโลกที่พระองค์เนี่ยได้ตรัสรู้พระองค์จึงเคารพสิ่งนี้แต่คำถามเวลาเรามีความกลัวเข้าจู่โจมเราจะหาที่พึ่งผิด ลุกขมูลต้นไม้ป่าช้าป่าชัดป่าเขาที่ว่าลองฟางแม่น้ำลำคลอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราไปพึ่งพาอาศัยแต่ความเป็นจริงเราไปพึ่งสิ่งเหล่านั้นจะสามารถแก้ความทุกข์ในชีวิตเราได้ไหม แก้ไม่ได้เพราะอะไรทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำทางกายวาจาใจของเราเอง
ค่ะ
เราจะไปพึ่งพิงสิ่งเหล่านี้เพื่อแก้ไขความทุกข์ในชีวิตเราไม่ได้เราบอกเราเป็นหนี้เริ่มทุกข์คำถามคือใครเป็นคนสร้างหนี้สินตัวเราเองมันไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนไปสร้างหนี้สินแต่เราโทษค่ะเจ้ากรรมนายเวรกำลังลงโทษเรา
เวรกรรมอะไรเนาะทำไมเป็นหนี้จังเลย
เวรกรรมอะไรเนาะอย่างเงี้ย เซาะเคาะซ้ำกรรมซัดมึงป่วยเป็นเบาหวานมึงโทษเจ้ากรรมนายเวรว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยโดนบันดาลให้มึงป่วยเป็นโรคเบาหวานมึงแดกเยอะ
เออ
มึงไม่บรรยะบัญญัง
เบเกอรี่เอ่ยขนมหวานเอ่ย
เออก็จริง
ใช่ไหมล่ะ
เออเออเออ
แล้วมันไปโทษใครมันโทษไปเรื่อยเปื่อยสุดท้ายมันไม่โทษปากของตัวเองตีหนึ่งตีสองมึงยังลุกมาเปิดตู้เย็นแดกอยู่เลยประเด็น
แต่ไปโทษเจ้ากรรมนายเวร
ใช่แล้วห้ามไม่ฟังด้วยนะมันอดไม่ได้แต่แล้วมึงซื้อเข้าไปไว้ในตู้เย็นทำไม คำถามเนี่ยมันกินจนอ้วนสุดท้ายนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บมากมายในชีวิตตัวมันเอง
เออ
เนี่ยแล้วเราไปโทษอะไรโซ่สุ่มสี่สุ่มห้าสุดท้ายเราป่วยเป็นโรคแล้วรู้สึกรักษาไม่หายเราก็เริ่มไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาช่วยดลบันดาลให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บ
เออฮะ
โรคภัยไข้เจ็บทุกโรคมันมีต้นเหตุของมัน เนี่ยอย่างล่าสุดสิงโตนาเนียเนี่ย66 ล้านที่โดนไปสินแสหลอกเนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้วเป็นยังไง66 ล้านมันบอกว่ามันป่วยไข้หาโรคภัยไข้เจ็บไม่เจอมันเอา66
จ้ะ
ล้านไปหาหมอเนี่ยป่านนี้มันหายไปแล้ว
<laughs>
ใช่หรือเปล่ามันเอาไปให้สินแสมันจะหายยังไงสุดท้ายมันยังป่วยเหมือนเดิมเนี่ย
เออ
สุดท้ายมันแก้ไขวิธีการแก้ของมันผิดแล้วมันบอกว่าสบายใจสบายใจถ้าสบายใจอย่ามาออกรายการ
เออ เออเออ
นอนสบายใจอยู่บ้านใช่ไหมล่ะไม่ต้องมาเรียกร้อง
เออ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 
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยจริงๆโรคพวกนี้มันเกิดขึ้นในโลกเป็นเรื่องปกติมาก แต่เพราะพวกเราไปเสียเงินเสียทองไม่ได้เยอะขนาดนี้มันจึงไม่เป็นข่าวบางคนเสีย1,000 2,000 3,000แต่ไม่มีอะไรดีขึ้นช่างมันแล้วกันไม่แต่เราก็เปลี่ยนหมอดูใหม่ไงไม่คิดจะเลิกไงคำถามก็ในชีวิตเราเปลี่ยนมากี่หมอแล้ว
เยอ
เออ
บางคนเนี่ยทำศัลยกรรมหน้าเนี่ยหลายหมอนะแต่ยังได้หน้าใหม่เสมอไง
ะ อ่ะ
อ่ะก็ยังได้ไง
นึกออกไหม ยังได้หน้าใหม่นี่มีประโยชน์ถูกไหม
อ่า
ยังเอาหน้ามาทำมาหากินได้เงินได้ทองนี่เกิดประโยชน์เห็นไหมแม้จะเปลี่ยนหน้าใหม่แค่ไหนก็ตาม
อันนี้เป็นสิ่งดีอันนี้เป็นเรื่องดี
เขาทุบหน้าอันนี้หมอทุบหน้า
อ่ะเรื่องดีอันนี้เรื่องดีไม่ได้เดือ
ทุกหน้า
เห็นไหมล่ะ
เออ
เอากระโถนทุบหน้าทีไหมล่ะ
อ่ะ แล้วก็ซูมหน้าฉันด้วยนะออกจอ
สักหน่อย ใช่ หลายรอบ